สติบำบัดใจ วิธีใช้ Mindfulness เมื่อความเครียดมาถึง คุณเคยเจอไหมครับ วันที่ทุกอย่างถาโถมเข้ามาพร้อมกัน งานก็เยอะ หัวหน้าก็กดดัน เงินก็ไม่พอ ความสัมพันธ์ก็ไม่เป็นอย่างที่หวัง แล้วเราก็พูดกับตัวเองเบาๆว่า ฉันทนไม่ไหวแล้ว บางทีแค่ตื่นเช้ามา เราก็อยากจะนอนต่อ แล้วหายไปเลยจากโลกนี้สักพัก แต่รู้ไหมครับ จริง ๆ แล้วความเครียดมันไม่ใช่ศัตรูหรอก มันคือสัญญาณเตือนจากใจว่า เฮ้ เธอต้องหันมาดูฉันหน่อยแล้วนะ แล้วเครื่องมือที่จะช่วยให้เราจัดการกับความเครียดได้ดีที่สุด ไม่ใช่ยา ไม่ใช่การหนี ไม่ใช่การพยายามบอกตัวเองว่าอย่าคิดมาก แต่คือสติ ใช่ครับ สติที่พระพุทธเจ้าสอนมาเมื่อกว่า สองพันห้าร้อย ปีที่แล้วนั่นเอง หลายคนได้ยินคำว่า mindfulness หรือการเจริญสติ ก็อาจนึกว่าต้องไปนั่งขัดสมาธิบนเขา หรือต้องเข้าคอร์สแพงๆ แต่จริงๆ แล้ว mindfulness คือการเอาใจกลับมาอยู่กับปัจจุบัน ง่ายๆ แค่นั้นเองครับ เวลาความเครียดมันมา ลองนึกดูนะ ใจเราไม่ได้อยู่กับปัจจุบันเลย เรามักจะไปอยู่กับอนาคต เช่น จะเอาเงินที่ไหนจ่ายบิล หรือจะโดนไล่ออกไหม หรือไม่ก็ไปอยู่กับอดีตว่า ไม่น่าเถียงเขาเลย ไม่น่าพลาดงานนั้นเลย ความคิดมันวนเป็นเกลียวเหมือนน้ำวน แล้วก็ทำให้เราจม สติคือการบอกว่า เฮ้ กลับมาก่อน อยู่กับตรงนี้ก่อน พอใจกลับมาอยู่กับปัจจุบัน สิ่งที่เคยใหญ่โตมันก็เล็กลง เหมือนเราถอยออกมาหนึ่งก้าวแล้วเห็นปัญหาชัดขึ้น ผมเล่าเรื่องจริงให้ฟังนะ วันหนึ่งผมเคยเครียดมากๆ จนปวดหัว กินยาแล้วก็ไม่หาย สุดท้ายลองทำสิ่งที่ง่ายที่สุดคือ นั่งเงียบๆ แล้วหายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ พร้อมกับบอกตัวเองว่า นี่คือแค่ลมหายใจนะ เราแค่กำลังหายใจอยู่ ทำซ้ำไป สามสี่ นาที ความเครียดไม่ได้หายไปทั้งหมด แต่สิ่งที่เปลี่ยนคือ ใจมันสงบลงพอที่จะคิดต่อได้ว่าจะทำยังไงกับปัญหา นี่แหละครับ คือพลังของ Mindfulness ไม่ได้ทำให้ปัญหาหายไป แต่ทำให้เรามีพลังใจที่จะมองปัญหาใหม่ด้วยสายตาที่ชัดขึ้น ในทางจิตวิทยาก็ยืนยันตรงกัน งานวิจัยบอกว่าการฝึกสติช่วยลดระดับคอร์ติซอล ซึ่งเป็นฮอร์โมนความเครียด และเพิ่มการทำงานของสมอง ส่วนที่เกี่ยวกับการควบคุมอารมณ์ เวลาเราฝึกสติบ่อยๆ เราจะเหมือนมีปุ่มรีเซ็ตใจ พอเครียดเมื่อไหร่ก็กดปุ่มนี้ แล้วใจจะกลับมาได้ไวขึ้น แล้วเราจะเริ่มยังไงดี จริงๆ ไม่ยากเลยครับ ผมขอแชร์วิธีง่ายๆ แบบเพื่อนแนะนำเพื่อน เริ่มจากหายใจอย่างมีสติ ไม่ต้องนั่งสมาธิครึ่งชั่วโมงหรอก แค่หนึ่งนาทีที่เรารู้ตัวว่ากำลังหายใจเข้า และกำลังหายใจออก แค่นี้ก็เป็น mindfulness แล้ว ต่อมาใช้สติในชีวิตประจำวัน เช่น เวลากินข้าว ก็กินโดยรู้รส ไม่เล่นโทรศัพท์ ไม่คิดเรื่องอื่น เวลาล้างจาน ก็ดูลายจาน ฟังเสียงน้ำ มันคือการเจริญสติในสิ่งเล็กๆ และที่สำคัญ ใช้สติสังเกตใจตัวเอง เวลาโกรธ เวลาเครียด ให้รู้ทันว่า อ๋อ ตอนนี้เรากำลังโกรธนะ ไม่ต้องรีบห้าม แต่การที่เรารู้ทัน มันเหมือนมีเพื่อนอยู่ข้างในคอยบอกว่า เธอกำลังเดือดอยู่นะ ระวังคำพูดหน่อย ไม่บอกเลยครับ ว่าพอฝึกบ่อยๆ เราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงแบบน่าตกใจเลยครับ บางเรื่องที่เคยทำให้เราระเบิดง่ายๆ อยู่ดีๆ มันก็ไม่ทำให้เราเดือดเท่าเดิมแล้ว บางปัญหาที่เคยมองว่าใหญ่จนทนไม่ไหว อยู่ดีๆ มันก็กลายเป็นเรื่องที่เรารับมือได้ ผมชอบคำพูดของพระอาจารย์รูปหนึ่ง ท่านบอกว่า สติคือยาดีที่สุดของใจ เราอาจจะไม่มีใครมาช่วยแก้ปัญหาให้ แต่เรามียาดีอยู่ในตัวเองเสมอ เล่าให้ชวนคิด สร้างแรงบันดาลใจ ทีนี้ลองคิดดูสิครับ ถ้าเราฝึกสติทุกวัน วันละนิดเหมือนแปรงฟัน ใจเราก็ค่อยๆ แข็งแรงขึ้นโดยไม่รู้ตัว และพอวันที่ปัญหาใหญ่ถาโถมเข้ามา เราจะไม่จมไปกับมันเหมือนเมื่อก่อน แต่เราจะยืนได้ด้วยใจที่มั่นคง และนี่คือสิ่งที่ทำให้ผมเชื่อว่า ความเครียดไม่ใช่ศัตรู แต่มันคือครูที่กำลังสอนให้เรากลับมามีสติ ครูที่ทำให้เราต้องหันมาดูแลใจจริง ๆ วันนี้คุณลองให้เวลากับใจตัวเองสักนิดนะครับ อาจจะไม่ต้องนั่งสมาธิยาวๆ เริ่มแค่หายใจเข้าออกซะบ้าง ลองคอมเมนต์เล่าให้ฟังนะ ว่าคุณมีวิธีจัดการความเครียดแบบไหน เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้เพื่อนๆคนอื่นๆด้วย และถ้าคุณชอบการเล่าแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องธรรมะเปลี่ยนชีวิตไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเรื่องเล่าที่ทั้งฟังเพลิน และเปลี่ยนชีวิตคุณได้จริง แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ